ชมพูนูดสวยๆ งานอลังอลังตามแบบฉบับ Famous Dress มาเสิร์ฟคุณแม่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นโทนชมพูนูดที่ถูกต้องมากๆ ยังมีความสวยของสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นผ้านะคะ โทนสีนูดนะคะ เป็นงานปักเลื่อมแบบว่าเลื่อมตาแตกเลยนะคะ แล้วที่ร้านนะก็ใช้ผ้าเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจัดเต็มนะคะให้เป็นแขนนะคะ แบบนี้ให้กับคุณแม่เลยนะคะ ซึ่งก็จะมีความสวยอลังแน่นอนนะคะสำหรับชุดนี้นะคอวีนะคุณแม่ก็จะได้ใส่เครื่องประดับนะประจำตระกูลนะคะ สวยๆนะโชว์ไปเลิศๆกันไปเลยนะสำหรับตัวนี้มีเข็มขัดให้ด้วยนะคะ สามารถใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบของคุณแม่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะนี่เล่นไฟแบบวิงวับเลยนะ ยิ่งถ้าขึ้นบนเวทีนะ ต้องบอกเลยว่ายิ่งสวยสุดๆเป็นยังไงล่ะคะเหมือนที่อังบอกไหมคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่สามารถถ่ายเป็นแบบวิดีโอนะคะ หมุนก็ได้นะคะ หรือว่าจะรับไหว้นะคะ สวัสดีแขกนะคะ สวยๆนะคะ ความอลังเขาก็ยังมีให้คุณแม่อยู่นะคะสำหรับตัวนี้สวยแน่นอนนะคะ อยู่บนเวทีอยู่ในงานนะคะ ก็คือเจ้าภาพนะคะ ฆ่าไม่ตายแน่นอนนะสำหรับชุดนี้แนะนำเลยนะ คุณแม่ที่ชื่นชอบนะ สามารถนัดเข้ามาลองแบบลองไซส์ก่อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ